นี่ครับ ถึงเวลาเปิดพอต ที่เรา ปลูกไว้หลังจากแยกจากพอตเพาะเมล็ดนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิป การปลูก ที่เราแยกออกมานะครับ กดไปได้นะครับลิงก์ข้างล่างแปะไว้ให้แล้วนะครับนี่ฮะ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับ โอ้โห นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ เบียดกันมากเลยครับถ้าเบียดประมาณนี้เราต้อง แยกแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้เราจะเปิดให้ดูกันเลยครับ นี่ฮะเป็นระบบฝาอบนะครับ เราจะเปิดนี้ให้ดูก่อนเลย เปิดเลยครับระยะเวลาห่างไปประมาณสัก2-3 เดือนฮะโดยประมาณครับ เปิดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่า สีต่างกันเลยนะครับ แต่จริงๆจะเป็นสีเดียวกันนะครับแต่นี่คือเขา อยู่ในระบบปิดยังไม่โดนแสงนะครับ สีเขาก็เลยจะยังไม่ค่อยออกเห็นไหมครับโอ้โหแต่ว่าโตมากแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ หลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับ เราต้องเอาเขาหลบแดดสัก อาทิตย์หนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าเราเปิดเนี่ยเราให้โดนแสง เต็มๆเลยเนี่ยผิวเขาจะไหม้ได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่คุ้นชินกับ อากาศภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยก ลงมาไว้ใต้โต๊ะครับ จะหนักหน่อยนะครับ เราก็ยกไว้แล้วก็อันนี้ฮะเห็นไหมฮะไว้แสงใต้โต๊ะนี่ครับมาดันเข้าไปลึกๆครับ นี่ครับพอครับดันกลับมานิดนึงมาตรงกลางหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะเราจะหักนะครับเหล็กเราอยู่ตรงกลางนี่ครับเห็นไหมฮะ โอเค เขาก็จะยังได้แสงอยู่เห็นไหมฮะ นี่ครับเขาก็จะยังได้แสงให้เขาปรับตัวนะฮะนี่เห็นไหมครับ วิธีการ เปิดพอร์ตนะครับ อย่าใจร้อนให้เขาออกแดดนะครับนี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เรายกขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะโอ้โห สีสดมากเลยครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบ อบนะฮะ ครับ นี่ก็จะเป็นระบบถุงนะครับระบบถุงก็จะ เซฟงบประมาณนะครับจากฝาเพราะว่าฝาแพงมากครับเดี๋ยวนี้ แต่อย่างที่บอกในคลิปก่อนนะครับ เวลามีต้นหญ้าเนี่ยฮะจะเห็นไหมฮะ เวลามีต้นหญ้าเนี่ยเราจะแกะ เราจะดึงลำบากครับเพราะเราต้องแกะถุงออกมาครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับที่จริงเราก็ปล่อยให้เขาโตไปนะเห็นไหม เขาก็อยู่ด้วยกันได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยครับระบบถุง ก็ระยะเวลาเหมือนกันนะครับ 2-3 เดือนหลังจากที่เรา แยกมาจากพอร์ตเพาะเมล็ดครับ ตัดเลยครับตัดยาวไปเลย นี่ครับ นี่ครับ แต่ถ้าให้แนะนำก็ระบบถุงก็ได้นะครับเซฟงบไปเยอะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หญ้าจะขึ้นเพราะว่ามันเป็นดินปลูกครับนี่ครับนี่ฮะแต่เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โหตัวนี้สวยครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ นี่ฮะ หลังจากนั้นเราก็ดึงหญ้าออกแล้วก็ ให้เขาปรับสภาพนะครับ แล้วเราก็แยกไปขายหรือว่าแยกไปใส่ กระถาง2 นิ้วปลูกต่อได้ครับนี่ครับ ก็เป็นคลิป เปิดพอร์ตให้ดูนะฮะนี่ครับ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามได้นะฮะพิมพ์กันเข้ามาได้เลย กลับมาตอบทุกคอมเมนต์ครับทางเพจเราขยันครับ นี่ครับ ลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้แบ่งนะครับราคาถูกๆนี่ฮะ ทักเพจมาได้เลยครับ ขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้